สวัสดีครับ ทักทายแฟนเพจเอกม้าขาว FM 99 ทุกท่านด้วยนะครับ จะเจอกันในค่ำคืนนี้ ก็ยังมีฟุตบอลยุโรปให้คอบอลได้ตามลุ้นตามเชียร์กันเหมือนเดิมนะครับ ดูจากโปรแกรมแล้วเป็นคิวของฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ ก็มีทีมใหญ่หลายทีมลงเล่นผมโฟกัสทีมจากอังกฤษนะครับ วันนี้เลือกเกมระหว่างเก๊งกับเวสต์แฮมมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธง คู่นี้จะเล่นกันในช่วงเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับ ก็ยังอยู่ในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 4 อันดับตารางคะแนนจ่าฝูงของกลุ่มนี้ก็คือเวสต์แฮมเก็บไปได้ 9 แต้มเต็ม 3 นัดชนะรวดยิงไป 7 ยังไม่เสียประตูนะครับ ส่วนเก๊งรั้งบ๊วยอันดับที่ 4 นะครับมี 3 แต้ม แต่ว่าในกลุ่มนี้เนี่ยโอกาสเข้ารอบก็ถือว่ายังลุ้นได้อยู่นะครับ ทั้งซาเก็บราปิดเวียนนาและก็เก๊งมี 3 แต้มเท่ากันมาวันนี้ ก็ต้องบอกว่าน่าจะเน้นทั้งคู่เกมที่แล้วที่เจอกันที่บ้านของเวสต์แฮมเวสต์แฮมก็ชนะทางด้านเก๊งไปได้ 3-0 นะครับ ช่วงหลังฟอร์มดีมาก เก๊งในฟุตบอลเบลเยียมเนี่ยอันดับตารางคะแนนก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ใช่เป็นทีมที่ยังอยู่ในโซนบน เพราะฉะนั้นวันนี้ต่อให้เล่นในบ้านเจอเวสต์แฮมเองก็ถือว่าน่าจะเป็นงานหนักนะครับ ส่วนเวสต์แฮมช่วงหลังผลงานค่อนข้างดีนะครับ เดวิดมอยทำทีมได้ลงตัวฟุตบอลคาราบาวคัพก็ผ่านทางด้านแมนซิตี้เข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้าย เกมพรีเมียร์ลีกก็ขึ้นไปอยู่อันดับ 4 ของตาราง แล้วก็รวมไปถึงฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกก็ยังเป็นทีมเต็งระดับต้นๆเหมือนกันสำหรับทางด้านเวสต์แฮมนะครับผมโฟกัสไปที่ทีมเยือนทางด้านเวสต์แฮมเลยนะครับเชื่อว่าฟอร์มน่าจะร้อนแรงต่อเนื่องนะครับ ต่อให้มีการปรับเปลี่ยน rotation นักเตะก็ตามนะครับ ก็นักเตะสำรองของเวสต์แฮมอย่างยาโมเลนโกอย่างทางด้านวลาสิตเองก็ผลงานดี ผมเชื่อว่าเกมนี้เดวิดมอยไม่น่าจะ rotation หรือปรับเปลี่ยนนักเตะเยอะนะครับเชื่อว่าตัวเก่าๆตัวหลักๆ อย่างโบเว่นเดแคนไลท์ซูเชกลานซินี่หรือฟอร์นาวเองก็อาจจะมีชื่อในเกมนี้แนวรับก็ยังมีดอสันมีดิยอปประตูเองก็เชื่อว่าอาจจะเป็นทางด้านอาเรโอลาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงดูแล้วเกรดบอลชื่อชั้นประสบการณ์แล้วก็ที่สำคัญฟอร์มหลังเวสต์แฮมดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เก๊งก็ 5 เกมหลังเพิ่งมาฟื้น 2 เกมล่าสุดนะครับเก็บชัยชนะได้ส่วนก่อนหน้านี้ก็แพ้รวดมา 3 เกม ผิดกับทางด้านเวสต์แฮมยิ่งเล่นยิ่งดีนักเตะกำลังอยู่ในความมั่นใจวันนี้เวสต์แฮมเองต้องการที่จะบุกมาชนะเก็บ 3 แต้มเพื่อที่จะเคลียร์ทุกอย่างนะครับลอยลำเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์รอบ 32 ทีมสุดท้าย ผมเชื่อว่าวันนี้แนวรุกเวสต์แฮมทำงานได้ดีแน่นอนนะครับสำรองอย่างโมเรนโก้ก็มีความกระหายในการที่จะลงเล่นแล้วก็จะไล่ล่าตะข่าย วันนี้ชนะ ก็ได้เฮแล้วสำหรับทางด้านเวสต์แฮมเป้าหมายคือการเก็บ 3 แต้มไม่น่าพลาดสำหรับทางด้านเวสต์แฮมนะครับเก๊งถึงแม้ว่าจะได้เล่นในบ้าน แต่เชื่อว่าวันนี้จะต้านทานความร้อนแรงของเดวิดมอยและก็ลูกทีมไว้ไม่ได้ครับเอกม้าขาวชี้ชัดครับฟันธงให้แฟนๆเชียร์ไปที่ขุนค้อนเวสต์แฮมจะร้อนแรงต่อเนื่องวันนี้น่าจะบุกมาชนะเก๊งได้สำเร็จนะครับ ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ